ส่องอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย ช่างตัดขนสุนัขดวงเฮง ถูกสามงวดติดนำทองแก้บน ลุ้นเฮงต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ มีคนนำทองไปแก้บนนะคะ หลังได้โชคได้ลาภนะคะ นางสุวรรณอายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นคนกรุงเทพมหานครนะคะ ได้นำเครื่องเซ่นไหว้มาจุดธูปบอกกล่าว พร้อมกับนำแหวนทองคำหนักหนึ่งบาท มอบให้กับตาทองงิ้วรายนะคะ พร้อมเปิดเผยว่าเธอเป็นช่างตัดขนสุนัขนะคะ วันด็อกโฮมที่ห้างแห่งหนึ่งในบางแคกรุงเทพมหานครนะคะ โดยวันนี้เธอชวนสามีแล้วก็ลูกๆมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ พร้อมกับนำแหวนทองหนึ่งบาทมามอบให้กับตาทองงิ้วราย หลังจากได้โชคได้ลาภนะคะ เพราะว่าเธอเคยบอกกล่าวกับตาทองไว้ว่าหากถูกหวยรวยเบอร์นะคะ จะนำทองคำมามอบให้กับตาทองนะคะ ซึ่งครั้งแรกที่มาวัดสว่างอารมณ์ได้ขึ้นมาขอกับตาทองนะคะ โดยทำการแลกเปลี่ยนธนบัตรกลับไปเป็นเงินขวัญถุง แล้วนำเลขท้ายธนบัตรไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าออกสามตัวตรงๆเลยนะคะ ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อไว้นะคะ ส่วนครั้งที่สองนะคะ เธอกลับมาแก้บนด้วยทองคำผสม แล้วขอซ้ำโดยการมองตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะคะ เห็นเลขที่บอกตาทองว่าหากได้โชคได้ลาภก็จะกลับมาทำบุญอีกครั้ง แล้วก็จะนำทองแท้มาแก้บนนะคะ ปรากฏว่าเมื่อกลับไปถูกรางวัลอีกครั้งนะคะ และครั้งที่สามมาก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว จึงนำแหวนมามอบให้กับตาทองตามที่บอกกล่าวไว้รวมๆแล้วถูกสามงวดติดกันนะคะ ได้เงินมากกว่า สามแสน บาทเลยนะคะ โดยเธอเล่าต่ออีกว่าจากการถูกรางวัลสามงวดติดกันนะคะ เธอคิดว่าคงมีบุญบารมีหรือบารมีของตาทองนะคะ ช่วยให้เธอถูกรางวัลนะคะ มาทีไรเฮงทุกทีนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เธอบอกอย่างนี้นะคะ ยอมรับว่าเวลาที่มากราบไหว้พระที่นี่ถือเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ แล้วก็หลังทำพิธีมอบแหวนให้กับตาทองเรียบร้อยแล้ว จึงจะนำไปถวายให้กับหลวงพ่อแปะเก็บรักษาไว้นะคะ เมื่อวัดจัดจิตรกรรมหล่อพระก็จะขอให้ท่านนำทองที่มอบให้ไปใส่ในเบ้าหลอมผสมในการหล่อนะคะ เพื่อต่อบุญให้กับตัวเองนะคะ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงเขาถูกสามงวดซ้อนได้เงินกว่า สามแสน บาทมาแก้บนมอบทองคำให้กับตาทองนะคะ ส่วนคนที่เดินทางไปขอโชคขอลาภไปกราบไหว้ขอพรนะคะ ต่างมาที่จุดตาทองอยู่นะคะ เพราะว่ามีอ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะ เลขอ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ บางคนบอกว่า เก้าเก้าแปด นะคะ บางคนบอกว่า เก้าเก้าสาม นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนบอกว่า หกเก้าศูนย์ นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในขณะที่แผงที่ วัดสว่างอารมณ์นะคะ แผงหวย ที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ เขียนไว้ให้เลยนะคะว่าเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองในงวดนี้นะคะ เขาตีเป็นเลข เก้าสามเจ็ด กับ สามสองศูนย์ นะคะ แล้วก็ สามสอง นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และก็เลขมงคลวันเกิดของหลวงพ่อแปะนะคะ เกจิชื่อดังของวัดสว่างอารมณ์นะคะ คือ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หกสี่ นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือเลขเด็ดของวัดสว่างอารมณ์นะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ